มหาวิทยาลัยสยามจัดงาน Idea and Innovation at สยาม U สร้างความเป็นมืออาชีพด้วยความคิดและนวัตกรรม ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่ซีคอนบางแคค่ะ ภายในงานมีการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆของคณะต่างๆ มาจัดแสดงอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีกิจกรรมบนเวทีมากมาย ก่อนที่เราจะไปดูภายในงานกันนั้น ไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของงานนี้กันก่อนค่ะ
ค่ะงานที่จัดในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่ามันก็เป็นหนึ่งในบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยสยามค่ะแล้วก็ท่านอธิการบดีก็มีนโยบายว่าเราน่าจะได้มาให้ข้อมูลกับพวกน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองในการที่จะตัดสินใจเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยก็เลยเป็นที่มาของงาน Idea and Innovation at สยาม U ค่ะกิจกรรมก็มีหลากหลายคณะนะคะและที่สำคัญก็คือว่าคณะที่เราได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้อง ตรงไปตามคอนเซ็ปต์ก็คือว่าจะต้องมีการนำเอาความคิดแล้วก็มีผลงานนวัตกรรมใหม่ๆมานำเสนอนะคะอาทิเช่นของคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็คงได้นำเอารถฟอร์มูล่าซึ่งก็เป็นรถที่ต้องการให้นักศึกษาในคณะวิศวะเนี่ยโดยเฉพาะภาควิชาวิศวกรรมยานยนต์ได้นำความรู้ความคิด ที่เขาได้ร่ำเรียนนะคะไปพัฒนาให้รถฟอร์มูล่าที่ใช้ในการแข่งขันระดับนักศึกษาทั่วทั้งประเทศเนี่ยได้มีการพัฒนาแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลก็ประสบความสำเร็จนอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของคณะบริหารธุรกิจก็ได้นำเอาความรู้แล้วก็นวัตกรรมเนี่ยไปผสมผสานในการทำธุรกิจสมัยใหม่ซึ่งตอนนี้นอกจากจะต้องแข่งกันในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็ต้องเอา สิ่งใหม่ๆแข่งขันกันด้วยนะคะแล้วก็มีของคณะวิทยาศาสตร์นะคะคณะพยาบาลแล้วก็คณะนิเทศศาสตร์ก็ต้องเรียนว่ามหาวิทยาลัยสยามของเราเนี่ยนำความคิดแล้วก็นวัตกรรมมาบูรณาการกับการบริหารจัดการด้วย
สำหรับกิจกรรมเสวนาบนเวทีได้แก่ การเสวนา Idea and Innovation ด้านบริหารธุรกิจ และด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้คณะบริหารธุรกิจของเราเนี่ยนะครับแนวคิดหลักในการผลิตบัณฑิตของเราคือคิดได้ทำเป็นนะครับเน้นความเป็นผู้ประกอบการและมืออาชีพ
อืม
นะครับอย่างแรกนะครับคิดได้คืออะไรนะครับอันนี้อยู่ที่หลักสูตรการเรียนการสอนของเราแล้วนะครับเรื่องของการ
นะ ค่ะ
คัดวิชาต่างๆหรือองค์ความรู้ต่างๆที่จะมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของ problem based learning นะครับต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้พัฒนาความคิดต่างๆนะครับเมื่อคิดได้แล้วก็จะต้องทำเป็นด้วยนะครับทำเป็นออกมาเป็นรูปเป็นร่างนะครับ
ค่ะ
คือ อันเนี้ยมันจะมีแผงโซล่าข้างหน้าไงครับ
อ๋อหมายถึงว่า
สามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับ
แปลงจาก แดดความร้อนแปลงความร้อนให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้า
ใช่ครับ ให้มันเป็นที่ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็อีกเช่นกันประเทศไทยเราร้อน
สามารถชาร์จอยู่ในตัว
แดด
ทั้งปี
อ่าฮะ
แดดแรงมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ
ถูกครับ ครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกอะไรคิดเป็นทำเป็นนะคะ
ฮะ ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
น้องเอกน้องเอกอยู่ปีไหนแล้ว
ผม ปี 4ครับ
ปีสี่เหมือนกันเลือกเรียนการตลาดเพราะเพื่อนชวนหรือว่าเราเลือกเอง
เลือกเองครับก็แบบว่าได้รู้จากตัวเองได้การนำ กับสาขาวิชาการตลาดได้ไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ครับ
แล้วเต้รู้สึกว่าตั้งแต่มาเรียนปีหนึ่งจนถึงปีสี่ความมั่นใจในการพูดมากขึ้นไหม
ก็มากขึ้นครับเพราะว่าในการเรียนการสอนต้องมีการแสดงออกหลายๆอย่างครับ
มหาวิทยาลัยสยามเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับที่ ปรับหลักสูตรต่างๆให้ทันสมัยนะครับเตรียมพร้อมกับ AEC นะครับไม่ว่าจะในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของภาษาเพราะฉะนั้นก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับท่านผู้ปกครองและลูกหลานของท่านได้นะครับว่าการเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยสยามนี้เนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อม ที่มองการไกลนะครับ
สำหรับคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเราประกอบด้วย2สาขาวิชานะคะก็คือสาขาเทคโนโลยีการอาหารนะคะหรือเรารู้จักกันในนามของ
ค่ะ
Food Science หรือ Food Tech ทั่วๆไปค่ะ
ทีนี้อยากให้อาจารย์ให้ข้อมูลนิดนึงผู้ปกครองหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เรียนเทคโนโลยีการอาหารไปแล้วเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร มีโอกาสในการประกอบวิชาชีพอย่างไรบ้าง
คณะวิทยาศาสตร์เป็นคณะที่โดยภาพรวมแล้วเรามองไม่ออกว่า อาชีพในอนาคตคืออะไรนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยทางด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศมากนะคะแทรกซึมไปในทั่วทุกแขนงเลยนะคะสำหรับเทคโนโลยีการอาหารเนี่ยนะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านของการตรวจสอบคุณภาพอาหารเมื่อเขาไปอยู่ในสถานประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมอาหารเขาจะต้องสามารถคิดวิเคราะห์รวมถึงการตรวจสอบอาหารให้ถูกต้องตามหลักตามที่มาตรฐานทั้งมาตรฐานของประเทศไทยและมาตรฐานต่างประเทศกำหนด
นี่ถูกต้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคณะและสาขาวิชาที่ได้ฟังกัน ถือว่าเป็นคณะและสาขาวิชาที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เราไปถามหลักสูตรการเรียนการสอนแบบเจาะลึกของทั้งสองคณะ รวมถึงบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่กันค่ะ
ครับตอนนี้คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสยามนะครับมีทั้งหมด 5 สาขาวิชาด้วยกันนะครับก็คือมีสาขาวิชาการบัญชีนะครับสาขาวิชาการตลาดสาขาวิชาการจัดการทั่วไปสาขาวิชาการเงินและการธนาคารและสาขาวิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศครับคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสยามนะครับเรามีสโลแกนของเราว่าคิดได้ทำเป็นเน้นความเป็นผู้ประกอบการและมืออาชีพนะครับนั่นหมายความว่าเรา ปรับปรุงตั้งแต่หลักสูตรนะครับเพื่อสร้างให้นักศึกษาของเราเนี่ยนะครับได้คิดได้ก่อนนะครับด้วยเน้นในเรื่องของ Project Based Learning Problem Based Learning นะครับให้นักศึกษาได้วิเคราะห์เป็นนะครับจากนั้นเนี่ยก็นำมาผลิตเป็นผลงานนะครับสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ขึ้นมาคณะบริหารเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการทำสหกิจศึกษานะครับนั่นก็คือการที่ส่งนักศึกษาเนี่ยไปทำงานกับผู้ประกอบการนะครับเป็นการทำงานร่วมกันครับระหว่างผู้ประกอบการกับคณะบริหารธุรกิจนะครับเพื่อที่จะช่วยกันปรับว่า นักศึกษาของเราเนี่ยยังขาดหรือยังต้องพัฒนาอะไรอีกบ้างนะครับเพื่อทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นบัณฑิตที่พร้อมที่สุดที่จะออกไปทำงานกับสังคมครับ
ค่ะสำหรับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามนะคะประกอบด้วย2สาขาค่ะก็คือสาขาเทคโนโลยีการอาหารและสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะทั้ง2หลักสูตรใช้เวลาในการเรียนทั้งหมด4ปีค่ะสำหรับในภาพรวมของคณะวิทยาศาสตร์นะคะจุดเด่นของเราก็คือพัฒนา เน้นให้เด็กเนี่ยรู้จักคิดนะคะรู้จักใช้เครื่องมือรวมถึงรู้จักหาความรู้ด้วยตนเองในด้านของวิทยาการคอมเนี่ยก็จะมีวิชาทางด้านที่เด็กจะต้องมีการคิดโปรแกรมนะคะให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดปัจจุบันในส่วนสาขาเทคโนโลยีการอาหารก็เช่นเดียวกันเราก็มีการเรียนการสอนที่เน้นของการทักษะการคิดการวิเคราะห์นะคะรวมถึงการแก้ปัญหาแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยในส่วนของการเรียนชั้นปีสุดท้ายเนี่ยเด็กก็จะได้มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเช่นเดียวกัน
ถือได้เลยว่าคณะและสาขาวิชาที่เราได้หยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูนั้น ก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆเลยค่ะเพราะนอกจากมหาวิทยาลัยสยามจะมีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอยู่ตลอดเวลาแล้ว ยังมีการให้นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริงข้างนอกห้องเรียนอีกด้วยค่ะ เราไปปิดท้ายเพลงเพราะๆจากชมรมโฟกซองจากเพื่อนๆมหาวิทยาลัยสยามกันค่ะ
และในวันนี้เธอคงเข้าใจ ว่าฉันต้องการให้มันคืน ขอให้กลับมาเหมือนเดิมให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ได้รักกันอีกครั้ง ขอให้เธอช่วยฉันที ให้กลับมาตรงนี้ก่อน กลับมาเพื่อคืนใจให้กับฉัน อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที อีกทางไหนที่ อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆ กับงาน Idea and Innovation สร้างความเป็นมืออาชีพด้วยความคิดและนวัตกรรม ของเพื่อนๆ จากมหาวิทยาลัยสยามสำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆ คนไหนที่สนใจ และอยากเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาแล้วก็ มหาวิทยาลัยสยามก็มีคณะมากมายให้เพื่อนๆ ได้เลือกกัน และยังเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตออกมามากมาย และมีคุณภาพอีกด้วยค่ะ